สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาพบกับวิธีการรักษาตัวเองของคนที่เป็นนิ้วล็อกนะครับ สำหรับคนที่เป็นนิ้วล็อกเนี่ยในระยะแรกๆเนี่ยอาการล็อกอาจจะน้อยหน่อยนะฮะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีอาการปวดอยู่ตรงบริเวณโคนนิ้วนี่ อาจจะมี ล็อกบ้างแต่ล็อกไม่เยอะฉะนั้นสามารถจะรักษาตัวเองได้นะครับวิธีการก็คืออย่างนี้ครับ เราก็จะต้องคลายกล้ามเนื้อตรงท่อนแขนก่อน ก็หาตัวที่มันช่วยหล่อลื่นนะฮะ ทาก่อน นะ เสร็จแล้วก็เนี่ยแบ่งครึ่งกล้ามเนื้อท่อนแขนแล้วก็ คลายฮะ นี่นะ สามรอบนะหรือว่านวดจนกว่าว่าจะคลายตัวนะฮะ พอท่อนแขนคลายแล้วเนี่ยก็มาตรงนี้ฮะตรงตรงในฝ่ามือ ก็แบ่งครึ่งเหมือนกันเป็นฝั่ง ฝั่งนิ้วก้อย ฝั่งนิ้วโป้ง เสร็จแล้วหลังจากที่นิ่มแล้วนะครับ คือตรงนี้จะมีหลอดเลือดนะฮะที่เขาเรียกว่า radial artery กับ ulnar artery นะฮะการคลายกล้ามเนื้อจะทำให้เลือดไหลเวียนตรงแถวแถวมือดีขึ้นเสร็จแล้วเราจะมากดตรงกลางมือเนี่ยฮะตรงร่องระหว่าง ไอ้นูนของนิ้วก้อยนิ้วโป้งเนี่ยตรงกลางเนี่ยตรงกลางตรงกับนิ้วชี้เนี่ยนะฮะ กดค้างมาเลยฮะ กดค้างเนี่ยตรงนี้จะเป็นตรงส่วนที่หลอดเลือดแดงมันมาเชื่อมกันในมือนะครับ กดค้างไว้ประมาณสักครึ่งนาทีนะฮะแล้วก็ปล่อย อ่า ประมาณสักสามรอบนะฮะพอ พอกดค้างเสร็จเนี่ยเลือดกระจายตัวในมือเสร็จดีขึ้นเนี่ยเราก็จะมากดตรงที่เป็นตัวเป็นการหนาตัวนะฮะของปลอกหุ้มเอ็น เราสมมุติว่าเป็นตรงนิ้วกลางเราก็หักนิ้วกลางงอมานะฮะเสร็จแล้วก็กด กดค้างไว้นะครับประมาณครึ่งนาทีเหมือนกันนะฮะ โอเคประมาณสามรอบนะครับเสร็จแล้วก็ลูดคลายกล้ามเนื้อในมือนะฮะ เนี่ย ลูดเพื่อทำให้ตัวที่มันเป็นตัวนูนๆเนี่ยที่เป็นพังผืดก่อนจะเข้าไปปลอกหุ้มเอ็นเนี่ยนิ่มขึ้นนะฮะ รูดตามนี้ โอเค รูดไปเรื่อยๆนะครับอ่า สุดท้ายนะครับ หลังจากเราลูดแล้วเราคิดว่ามันหย่อนตัวลงแล้วนะฮะเราก็ดัด วิธีการดัดก็คือกดตรง ข้อแรกนะฮะของโคนนิ้ว กดแล้วก็งัดขึ้นดัด เนี่ยฮะแล้วขยับเป็นจังหวะสั้นๆไว้นะสักสามสิบครั้ง โอเคครับ ที่สำคัญก็คือว่าต้องเจ็บไม่มากนะฮะถ้าเจ็บเยอะๆเนี่ยมันอาจจะเกิดการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อได้นะครับก็อย่าไปดัดจนเจ็บเยอะนะฮะ เสร็จแล้วก็ลองขยับนิ้วดูฮะ ถ้ารู้สึกว่าเบาขึ้นนะฮะหรือว่าอาการนิ้วล็อกเนี่ย หายไปก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ สามารถจะทำซ้ำได้สองสามรอบนะฮะต่อวัน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะบริหารเอ็นนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ทำมืออย่างนี้นับหนึ่งสองสามสี่ห้า อันที่สองคืองอนิ้วนี้ฮะนับหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ทำนิ้วแบบนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็อย่างนี้นะครับ นับหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค อันนี้นับเป็นหนึ่งรอบทำสิบรอบนะครับ เช้ากลางวันเย็น โอเคครับ ขอจบตอนนี้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ